พอช่วยน้ำพี่ก้างงนคือก้าง
คนนี้เนาะเจ๊สึกว่าลุงช่วยไปเจ๊สึกไหน
งมาพยายามห่อให้หน่อย <laughs> ความจำดีความจำดีอู้ได้หมดภาษามันใต้นี่ภาษามาเดียวมันน้อยนะถ้าบอกอู้นี่
เราสักคนไง
บ่มีมันใต้น่ะตำรวจมาจับก็จะได้ทักจะเอิ้นกันก็โนตนโลตนก็มันหู้ตนชื่อ
อันนี้บ้านดงกะมาได้เมียบ้านเพล่ะ
ปริโล บ่ใจคนเพ่ละอู้จางชื่อปริโลหูยาโลนี่มันหู้ละตังไหนมาเนี่ย
ป่อเนาะคนบ้านดงเนาะ
พ่อเป็นคนบ้านดงไง ฟังนามสกุลก็หูสีตื้อ
อ๋อมาจีบสาวบ้านสวนเคียนแพอีจะบ่จีบตั้งวอดตั้งเวียงบุ่น
บ่ใจ
ก็แกมาอยู่บ้านแม่แกเกิดบ้านแม่
บ่ใจมันบ่จ้างจะได้ เกิดนี่
อ๋อ
ป่อแกไม่ได้เมียบ้านสุเกือน
เกิดนี่ แล้วก็ น้องสองคนเกิดปุ่นแล้วอู้บ่ได้
อืม
อู้บ่ได้นี่สมัยมาเดียวมันบ่จะว่าสมัยก่อนนับ1 ถึง 10กันมันก็ ถือยี่ซีเลี้ยงโง่ข้อสี่ห้าคุยเธอน่ะ10นี่น่ะ มาเดียวมัน1 2 3 4 5 8 9 10นี่สมัยใหม่ สมัยเก่าถือยี่ซีเลี้ยงโง่ข้อสี่แห่คุยเธอแต่เธอยี่เธอสิ่งเธอลี่เธอฉันรักเธอทั้ง
นี่
ได้กัน
เธอแปลว่าซิป
เออเธอ
เธอ
แปลว่าสิบ
ก็จะ วันทูทีเจ๊กหนอซาจะเดียวกันเลย
เออ
นั่นน่ะมันก็นับ
นี่ไปเลยฟังไปแต่น่ะกำลังม่วนเนี่ย
โอ้ เดี๋ยวเมียมีไผใจถึงจะได้
เอ๋
โอ้โหปากปฏิชิงมันจะเถียงมันแพ้จะเกี่ยวเขาได้กำมาได้ชิปเกี่ยวเขาได้ชิปมันได้ลอยนะ
กะ เอ๋
ไปโยกเป็นผู้ว่าเป็นผู้ฟังเห็นแล้วไปเลย
กะ
นั่น
เออเอออือเออเออเออแม่มันอืออืออือเอล่ะ
จะนั่นให้ไงจะได้
ชอบก็สีนี้เหลือสีเดียวเนี่ย
โอ้ บ่นั่นนอกอยู่ไหม
ตามใจแล้วค่ะเย็น
มันยัง
อ่า
มันเนี่ยมันไปเสียกไปตังตรงตังน้ากับ
ตามืดนะเจ้า ตามืดมาเอาผ้าห่ม
ใส่ นี่ของสองเท่าบักอันขาถาดินนะมั้ง
คาถาดิน
ขาถาดินหวัดดีปีใหม่กูคู่คนอายุมันขนยืนเนอนะ
เจ้าสา
อยู่ได้ก็อยู่มีใช้บ้านมีโชคบริโภคของดีคิด
ธุ
ยิ้มมือกับมือเขาอีกอ่ะ
เจอสมความมุ่งมั่นปรารถนาเนี่ยให้ได้งานเนี่ยนะได้เขาถ้ามีลูกหลานตานเต้าขอได้เป็นเจ้าคนในคนเคาะทั้งลูกบุญมาจนเคาะตะบนกับมือมาไกล
อื
เคาะตั้งเหนือตั้งใต้มือมาขังคาลาวีเคาะบ่ให้บ่ดีสิ่งเนี่ยจะไหลตกไปไหลตั้งน้ำไปดีที่ไกล
ม สาธุ
ข้อ 13น้ำ 15มืออยู่ท่าเราเอาเงินคำเต็มกระเป๋าจกกระเป๋าลังเงินคำเต็มตะกร้าจกกระเป๋าน้ำมีใบ500ใบปันจกบ่ขึ้นกระดานจกบ่มันก็ได้บุญทุกอย่างก็แล้วคำพรว่าสัพพิติโยวินาสันตุสัพพโลโควินาสันตุมาเตภวันตะโยสุขีกายุโกภวะยุวาทนาสีลิสันนิจังพุทธปัจจายโนจัตตโลธมตติอายุนังสุขังพลังมีสตางค์เต็มกระเป๋าตึงวันหนึ่งวันท้ายใจบ่ทันแบ่งลูกหลานใจของเด้อ
จ้าตุ ไปแล้ว
เอ
เปิ้งอะเป็นสาวบ่าวเออสาวนี่ถ้าอย่าให้แต่ก้นไว้แต่
โอ้โห คนนักนี่จะมีหลายของจึงที่ลักเมาเขาด้วยอู้เป็นหลายทิศลักเมาเขาด้วยนะ
กะ เอ
มันกุ้มเหมือนลักเมาเหรอกุ้มเหมือนแต่ลักเขาข้างเดียวมันเจียวเชือกเขารักเราเพื่อเลือกหารู้ไหมเขาไม่รักเราแล้วก็แล้วไปเราจงรักเขาต่อไปก็แล้วกันเพราะนะกุ้มเหมือนกุ้มเหมือน้
นี่ นี่ โอ สุดยอด
แต่
สุดยอด
มันบ่ได้เข้าโรงเรียนมันคิดถึงหาครูคู่กูคนนะ
เจ้า
บ่ได้มาหาแต่ทรงใจมาหาครูคู่คนพระอยู่ละ ส่งใจมาหาอยู่ที่นั่นมาไหนหมูจะเปิดจะปิดเดี๋ยวนี้เข้ากัน
เจ้า เดี๋ยวอย่าแจ้งเจ้า ขี่รถดีๆ เด้อ
โอ้ เป็นหยัง ก่อยไปก่อยมา
เจ้า
รถคันนี้นะมัน
เจ้า เจ้า